ดามีเหลือสีเป็นครีมนะคะ ตัวนี้ออกเป็นสีครีมนะคะ เป็นครีมอมเหลืองๆนิดนึงนะคะครีม off นะคะ สีนี้นะคะ แล้วก็สีครีมอีกโทนหนึ่งก็คือสีครีมเบจซึ่งสีครีมเบจเนี่ย ขายดีมากในช่วงอาทิตย์ก่อนที่ผ่านมานะคะ ขายดีมากนะคะ รุ่นนี้นะคะ จะมีครีมอยู่ 2 โทนนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ ของแบรนด์ Pink Boutique เลย แล้วก็ลายนี้นะคะ เป็นลายที่ใส่แล้วสวยมากๆ เขาจะเป็นลายเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีลายดอกไม้นะคะ ที่เป็นดอกเล็กๆเนี่ยติดตามตัวทั่วตัวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงคอนะคะ ก็จะแต่งเป็นเกสรด้านบน ติดกระดุมแปะเป็นผ่าหน้านะคะ แต่ลูกค้าจะไม่เห็นกระดุมแปะข้างใน เพราะว่ามันซ่อนเอาไว้ข้างในนะคะ แบบนี้ ด้วยการติดเกสรนะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ ตรงรอบนะคะของรังดุมแบบนี้เลยนะคะ รหัสที่ 5 ค่ะ จอจานคอควาย 5 นะคะ จอจานคอควาย 5 รุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะ รุ่นนี้สีที่ดาถือมีถึงไซส์แค่ 46 นะคะ รุ่นทำถึงไซส์ 46 ค่ะ 38 40 42 44 แล้วก็ 46 นะคะ สีครีมเบจค่ะ ครีมเบจตัวนี้นะคะ ใส่เข้ากับผ้าถุงหรือกางเกงได้ง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นสีคลาสสิกนะคะ เป็นสีพื้นฐานเลยนะคะ เป็นสีโทนมินิมอลนะคะ ซึ่งถ้า